สวัสดีครับผมอาจารย์ณุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปเพราะว่าตอนนี้ตัวผมเองนั้นได้ปรับเปลี่ยนวิธีการอ่านไพ่ใหม่คือให้สั้นและก็กระชับมากยิ่งขึ้นเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เสียเวลามากนักเพียงแต่ว่าตัวผมเองนั้นอาจจะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาเสียหน่อยเจอไพ่ใบไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีเพื่อให้ตัวท่านเองนั้นได้ระมัดระวังป้องกันแก้ไขส่วนไพ่ใบไหนที่ดีก็บอกว่าดีเพียงแต่ว่าจะไม่อวยจนเวอร์วังจนเกินไป แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎในช่วงที่ผ่านมานี่อารมณ์จิตใจของท่านมันคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ไฟในตัวมันมอดดับไปนั่นเองนะครับจะทำอะไรก็ตามแต่มันเหมือนกับอืดอาดยืดยาดขี้เกียจอย่างนี้เป็นต้นแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนมันจะมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นแรงกระตุ้นต่ออารมณ์จิตใจของท่านต่อตัวท่านทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดความกระตือรือร้นกลับมีไฟอีกครั้งหนึ่งพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะมีโอกาสได้เดินทางไกลเช่นเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆไปทำธุระป่าปรังหรือไม่ก็คือว่าไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปท่องเที่ยวไปประชุมสัมมนาไปอบรมอะไรประมาณนี้นะครับดวงชะตาของท่านมีเหตุที่จะห่างไกลจากบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองอย่างนี้ก็ได้บางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไกลถึงขนาดที่ว่าไปต่างประเทศเพื่อไปทำงานเพื่อไปศึกษาต่อหรือไม่ก็คือว่าเพื่อไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตัวผมเองนั้นเริ่มดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบสี่ นับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านการดูดวงให้กับผู้คนมานับพันเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นก็ถือว่ามีประสบการณ์พอสมควรในการทำนายดวงชะตาด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี หากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมากๆ นี่คือไพ่ Temperance ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เช่นเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน เปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ หรือไม่บางท่านนั้นอาจจะมีโอกาสเดินทางไกล ก็คล้ายๆกับไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้านั่นเองนะครับ หรือไม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัย โยกย้ายไปยังที่ทำงานใหม่ในลักษณะแบบนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงถาวร แต่ว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงชั่วคราว เช่นไปอบรมไปประชุมสัมมนาไปท่องเที่ยว สักพักหนึ่งนะครับ สามวัน ห้าวัน อย่างนี้ก็ได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นอนที่พักอาศัย อย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น การงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดีคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางรถ การขนส่งทางเรือ การขนส่งทางอากาศ อันนี้จะดีอย่างแน่นอนถูกโฉลกมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองกันบ้าง นี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น อุปสรรควิบากกรรมทั้งปวง จะลดน้อยถอยลงหรือว่าหมดสิ้นไปนั่นเองนะครับ ถ้าที่ผ่านมาชีวิตของท่านนั้นมันเจอปัญหาอุปสรรคยุ่งยากลำบากใจจริงๆในลักษณะแบบนี้ ก็หมายความว่าพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนกันยายนนั้น ตั้งแต่เรื่องของอารมณ์สภาพจิตใจของท่านที่มันตึงเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ มันจะทุเลาลงนะครับ ก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นมันมีทางออกมีทางแก้ไขนั่นเองนะครับ จิตใจของท่านก็จะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนกันยายน อาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆเหล่านี้ มันจะทุเลาเบาลง แล้วก็อีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดายังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น จะถือว่าในช่วงนี้เป็นการยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของท่านให้สูงขึ้น เช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้มีการปรับตำแหน่งใหม่ ปรับรายได้ปรับเงินเดือนปรับสวัสดิการใหม่ การค้าการขายที่ผ่านมามันนิ่งสนิทเลยนะครับ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกันยายนนั้น มันกลับดีขึ้น มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ยอดขายเพิ่มมากขึ้น ผลกำไรก็จะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้น ตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภด้านการงานการเงิน หรือว่ามีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น จะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง และจะมีเทพเทวดา คอยให้โชคให้ลาภบางทีบางท่านนั้นจะได้ในสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นไม่คาดฝันบางทีบางท่านนั้นจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคดีมากๆสำหรับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ก็ยังจะปกปักรักษาคุ้มครองให้ตัวท่านเองนั้นผ่านเรื่องร้ายๆแคล้วคลาดจากสิ่งร้ายๆอริศัตรูคนที่ไม่หวังดีเขาจะแพ้ภัยแพ้พ่ายตัวเองไปในที่สุดนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่สูงสุดไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชาย คนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนั้นจะเติบโตเติบใหญ่จริงๆนี่คือดวงชะตาของคนที่จะเป็นเจ้านายเป็นเจ้าคนนายคนอย่างนี้เป็นต้นคนที่ทำงานรับราชการถ้ามีไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นสำหรับหน่วยงานราชการเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณเขาจะมีการโยกย้ายแต่งตั้งกันก็คือในช่วงเดือนกันยายนชาวราศีกรกฎถ้ามีไพ่ใบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งที่โตขึ้นมีอำนาจมีบารมีมีบริวารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนั้นจะได้ปรับขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีบริวารมีลูกน้องมีทีมงานเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ก็คือว่าการงานของท่านนั้นจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติทำงานร่วมกับบริษัทต่างชาติติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศในลักษณะแบบนี้ก็ได้ถ้าว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ ไพ่ใบนี้นี่นะครับยังตีความหมายได้ว่าคนที่เป็นนักการเมืองชาวราศีกรกฎนั้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติสำหรับไพ่ใบนี้แล้วถูกโฉลกมากๆเลยทีเดียวตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองนั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎ แม้ว่าไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่โดดเด่นสำหรับผู้ชายแต่ถ้าคุณผู้หญิงหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะเติบโตเติบใหญ่มีอำนาจบารมีไม่แพ้ผู้ชายนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับด้านการงานการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนที่ทำอาหารการกินเนี่ยจะดีนะครับเช่นคนที่เปิดร้านอาหารร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เป็นต้นเปิดร้านซุปเปอร์มาร์กงมาร์เก็ตร้านขายของชำนะครับร้านโชห่วยขายข้าวสารอาหารแห้งเครื่องกระป๋องแล้วก็ของใช้ส่วนตัวแบบนี้จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ยอดขายจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับในช่วงของปักแรกเดือนกันยายนนั่นเองครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่หกดาบไพ่หกดาบนั้นหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นที่บอกว่าจะต้องได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายคือเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปท่องเที่ยวก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวยังแหล่งน้ำเช่นไปทะเลไปแม่น้ำนั่งเรือสำราญทานอาหารบุฟเฟ่อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ธุรกิจการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะดี เช่นคนที่เปิดร้านซักอบรีดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือไม่ก็คือคนที่เปิดร้านพวกล้างรถพวกคาแคร์ทั้งหลายอันนี้ก็จะดีนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้หรือไม่คนที่ค้าขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องดื่มพวกกาแฟกาแฟพวกน้ำหวานต่างๆรวมไปถึงพวกร้านเหล้าอย่างนี้เป็นต้นก็จะดีคนขายน้ำแข็งขายน้ำดื่มขายส่งน้ำแข็งน้ำดื่มอันนี้ดีหมดเลยนะครับคนที่เป็นชาวประมงในการจับสัตว์น้ำคนที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งหอยอย่างนี้เป็นต้นก็จะดีหรือไม่คนที่ค้าขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ก่อสร้างประเภทที่เป็นประปาเช่นท่อน้ำก๊อกน้ำพวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายถ้ามีไพ่ใบนี้ก็จะถือว่าถูกโฉลกมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันยังอาจจะหมายถึงว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนั้นอาจจะได้ลาพักร้อนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่สิบไม้เท้าไพ่สิบไม้เท้านั้นดวงการงานของท่านมันค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะมีความกระตือรือร้นมีไฟพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยไม่ท้อไม่ถอยนั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะหนักเหนื่อยหน่อยแล้วก็บางท่านนั้นอาจจะทำงานร่วมกับคนมากๆเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆเช่นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าจะขายดีมากขึ้นมีลูกค้ามากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยมาใช้บริการบางท่านนั้นอาจจะได้ทำงานร่วมกับคนหมู่มากก็คืออยู่ในฝ่ายผลิตอยู่ในโรงงานอย่างนี้เป็นต้นบางคนทำงานอยู่ใน Head Office ซึ่งมีคนทำงานเยอะๆหรือว่างานใดๆที่มันจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆแต่ว่าดวงการงานของท่านเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างหนักเหนื่อยหน่อยนะครับไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองนั่นเองผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่เจ็ดดาบนั่นเองนะครับไพ่เจ็ดดาบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่จะเป็นรูปของทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าแลหลังก็หมายความว่ามีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในตัวซึ่งไม่อยากจะบอกใครเช่นอาจจะทำธุรกิจเทาๆการงานเทาๆหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับของผิดกฎหมายของหนีภาษีแล้วก็รวมไปถึงว่าให้ระมัดระวัง ถ้ามีข้าวของต่างๆต้องเก็บรักษาให้ดีมีโอกาสที่จะถูกลักถูกขโมยพวกข้าวของแล้วก็ยังรวมไปถึงพวกข้อมูลต่างๆพวกนี้ด้วยฉะนั้นจงระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานการค้าการขายของท่านนั้นจะขายดีมากขึ้นก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้นหาเงินจากการค้าการขายธุรกิจของท่านได้เพิ่มมากขึ้นหรือไม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เงินตกเบิกอะไรสักอย่างหนึ่งมีเงินเข้ามาอย่างไม่คาดฝันหรือไม่บางท่านนั้นจะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบารมีแล้วก็มีสวัสดิการต่างๆเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาตามที่ผมบอกไปว่าไพ่ใบนี้จะให้โชคให้ลาภกับผู้ที่เกิดราศีกรกฎตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็อย่างที่ผมบอกไปว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้โชคให้ลาภคอยปกปักรักษาคุ้มครองนั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ใบนี้ก็จะเกี่ยวพันกับความรักด้วยคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะไม่ได้แต่งงานกันหรอกคบกันมาถูกใจพอใจตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยนะครับผมโดยไม่ได้แต่งงานอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่บางท่านนั้นอาจจะได้เจอคู่เจอแฟนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเมื่อแต่งงานแล้วมีโอกาสที่จะย้ายรกรากนะครับไปทำมาหากินไปสร้างครอบครัวอยู่ในต่างประเทศไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมผู้คนวัตถุเจริญพัฒนามากกว่าเราแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่สองถ้วยไพ่สองถ้วยนี่เป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่เขาเรียกว่าเป็นคู่กันแท้ๆนั่นเองนะครับเป็นคู่ที่เคยทำบุญร่วมกันตักบาตรร่วมขันมาก่อนบุพเพสันนิวาสหรือไม่บางท่านนั้นอาจจะได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่คุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่องด้วยความสบายใจไม่เอารัดเอาเปรียบกันนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ คราวนี้ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นถ้าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะครับตีความหมายของไพ่ใบนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนไทยแต่ถ้าเป็นคนไทยนั้นก็หมายความว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตเป็นคนกว้างขวางมีอำนาจบารมีอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้า คนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎจะเป็นคนไกล บางทีอาจจะไม่ใช่คนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันในภูมิภาคเดียวกันเช่นตัวท่านเองนั้นเป็นคนกรุงเทพอาจจะได้คู่ได้แฟนเป็นคนอุดรธานีได้คู่ได้แฟนเป็นคนสุราษฎร์ธานีได้คู่ได้แฟนเป็นคนเชียงรายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองคือไม่ได้อยู่ใกล้กันหรือไม่ก็คือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยความหมายด้านหนึ่งคือไม่ดีนะครับก็หมายความว่าให้ระวังด้วยว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎที่เป็นผู้ชายนั้นอาจจะไปมีก๊งมีกิ๊กนะครับคือเกิดปัญหารักซ้อนถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคู่กับแฟนของท่านนั่นแหละที่แอบไปมีกิ๊กมีกั๊กอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องดูแลใจกันหน่อยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันจะส่งผลดีสำหรับคุณผู้หญิงที่เป็นโสดเป็นม่ายบางทีบางท่านนี่นะครับเลิกรากันไปมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งกับคนที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่เจ็ดดาบนี่นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไพ่ใบนี้มันคือความลับถ้าเป็นเรื่องของความรักมันก็หมายความว่าความรักแบบลับๆบางทีบางท่านนั้นคือตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยโดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้อย่างนี้เป็นต้นหรือไม่บางทีบางท่านนั้นมีคนรักมีคู่รักอยู่แล้วแอบนอกใจแอบปันใจไปมีกิ๊กมีกั๊กบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านนั่นแหละกำลังแอบนอกใจท่านอยู่อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎเป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ